ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามต่อประเด็นนี้นะครับ เดี๋ยวมาขยับมาดูเรื่องของกรณีพบแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบนะครับ สินเชื่อความสุขหรือว่า Fineasy ในโทรศัพท์มือถือไอสมาร์ทโฟน ขออภัย
ค่ะ
สมาร์ทโฟน สอง ยี่ห้อนะครับ คือ OPPO กับ Realme ซึ่งคือเป็นประเด็นที่สร้างความหวาดระแวงให้กับผู้ใช้บริการอย่างมากนะครับคือไอ้โทรศัพท์ที่ว่าเนี่ยมันมีแอป
อืม
Fineasy เข้าไป เห็นบอกว่ามันมาจากโรงงานเลย
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเขาให้ข้อมูลนะคะ
อืม
ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการแตะจ่ายแบบอัตโนมัติคือให้มาเนี่ยเพื่อการบริการที่สะดวกมากยิ่งขึ้นเรื่องของการจ่ายเงิน
อ่า แต่คนมาเปิดเผยบอกว่าไอ้แอปตัวเนี้ยมันเข้าถึงทั้งรายชื่อ
ค่ะ
เห็นบอกว่าถึงกระทั่งเข้าถึงกล้องส่วนตัวได้เลย
อืม
ทำให้ทางองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ก็ออกมาเรียกร้องกันยกใหญ่เลยนะครับ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาบังคับใช้กฎหมายกับเรื่องนี้ วันนี้นะครับทางกสทช.ได้เชิญตัวแทนของทั้งผู้จำหน่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสองยี่ห้อมาชี้แจงนะครับ ว่าทำไมถึงมีแอปตัวนี้แอปเกี่ยวกับเงินกู้เนี่ยมันติดอยู่มาในโทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้โหลดมันก็ติดมาด้วย แล้วก็มีการกำหนดให้ชี้แจงภายใน สาม วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคือในตลาดเนี่ยที่วางขายอยู่เนี่ยถ้ามีแอปไอ้ที่ว่าเนี่ยห้ามขายแล้วนะครับ
ต้องเก็บมาก่อนอืม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ได้เชิญ สอง บริษัทนะครับ คือบริษัท โพสเซฟี่กรุ๊ปจำกัด ตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ OPPO นะครับ กับอีกหนึ่งบริษัท คือบริษัทโปรทาจำกัด ตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Realme มาชี้แจงข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทางคุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.เปิดเผยนะครับว่า จากการหารือกับตัวแทนของสองบริษัทมือถือนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยขอให้มีการหยุดจำหน่ายมือถือที่มีแอปดังกล่าวเอาไว้ก่อนนะครับ แอปเนี่ยมีชื่อว่าสินเชื่อความสุขหรือว่า Fineasy ก็คือให้หยุดขายไว้ก่อน โดยทั้งสองบริษัทนะครับต้องไปบริการกันเอง บริหารงานกันเองเกี่ยวกับโทรศัพท์ที่เหลืออยู่ว่าจะทำยังไง
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของเขานะครับ และถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเนี่ยไปซื้อซื้อมาปั๊บเนี่ยแล้วเจอแอปตัวนี้อันนี้คือเครื่องใหม่นะครับ
อืม
แบบนี้ฟ้องได้เลย ก็ฟ้องได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าสคส.ส่วนกรณีนี้เนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ประเด็นนี้เนี่ยก็ทางสคส.นะครับให้ทั้งสองบริษัทเนี่ยแจ้งกลับมาภายใน สาม วัน ก็คือต้องแจ้งกลับมาภายในวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะครับ แล้วก็มีประเด็นที่ต้องชี้แจงกลับมาเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ขอดูสัญญาหน่อย ตัวแทนที่จัดตั้งที่ไทยเนี่ยขอดูสัญญาฉบับนั้นหน่อย
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับคือพิจารณามาตรการทางกฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งแอปตามพรบข้อมูลส่วนบุคคลก็คือปัญหาแอปที่ว่านี้ ข้อสามนะครับคือไปดูช่องทางซิว่ามันลบได้ไหม เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันติดตั้งมาจากโรงงาน มันลบไม่ได้ สักพักหนึ่งพออัปเดตเวอร์ชันมันก็กลับมาใหม่ แบบนี้จริงไหม ข้อที่สี่นะครับ เครื่องใหม่ต้องไม่มีแอปนี้อยู่ ก็คือคือผมเชื่อว่าไอ้ที่ขายอยู่อ่ะมันมีแน่ๆแต่รุ่นใหม่เนี่ยจะต้องไม่มีแอปที่ว่านี้
ค่ะ อืม
ต่อมาข้อที่ห้านะครับ คือแล้วไอ้แอปนั้นน่ะไอ้แอปให้กู้เงินนั้นน่ะ ใครเป็นคนปล่อยกู้ เพราะปกติแล้วคนที่มีอำนาจ ให้ปล่อยกู้อนุญาตให้ปล่อยกู้ได้ผ่านแอปเนี่ยมีคนเดียวในประเทศไทย คือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเท่านั้นนะครับ
อืม
อันนี้เป็น ห้า ข้อที่ให้มีการชี้แจงกลับมาภายใน สาม วัน ถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการนะครับ ถือว่าฝ่าฝืนมาตรา แปดสิบสาม ของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อาจจะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ โอ้โห วันนี้สื่อค่อนข้างข่าวใหญ่ สื่อไปทุกสำนักนะครับ วันนี้ที่กสทช.
ค่ะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
แล้วก็น่าจะมีข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชันเนี้ยน่าจะมากพอสมควรแล้วด้วย
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวฟังทางกสทช. ฟังทางสคส.ชี้แจงประเด็นนี้กันดูก่อนนะครับ
เครื่องรุ่นไหนบ้างที่มีการติดตั้งหรือว่าติดตั้งทุกทุกที่ทุกรุ่นเลยอะคะ
ติดตั้งรุ่นใหม่ๆนะมีนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกผมแล้วว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะไม่มีนะครับ ทางทาง OPPO กับ Realme ตอนว่าพรุ่งนี้ไปจะไม่มีนะครับ แต่ว่ารุ่นเก่าๆก็คือเขาใช้ลักษณะเวลาอัปเกรดซอฟต์แวร์แล้ว แล้วก็มันก็จะเข้าไปอยู่ในในตอนที่กดอัปเกรดนะครับ มันก็จะทำให้อ่าคุณคุณต้องโหลดโปรแกรมนี้เข้าไปด้วยครับ ไม่ให้ประชาชนต้องไปที่ช็อปนะครับ คือสังเกตได้ว่า ประชาชนสามารถที่จะ อัพ ซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้จากมือถือของตัวท่านเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางกลับกันเขาก็จะต้องสามารถส่งให้ประชาชนได้เลย โดยไม่ต้องไปที่ช็อป แต่เมื่อกี้ทาง OPPO กับทาง Realme เนี่ยบอกว่าอาจจะต้องมี timing หน่อยนะครับ อาจจะเป็นวันนี้ของรุ่นนี้ วันนี้ของรุ่นนี้ วันนี้ของนี้ที่เขาจะทำตารางการทำงานมาให้เรานะครับ มาส่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
นะครับ เครื่องใหม่ ที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาด ถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับ Fineasy เอ่ยนะครับ สินเชื่อ มีสุขเอ่ย งดจำหน่ายทั้งหมด นะ นับแต่ตรงนี้ถ้า มีการจำหน่ายนะถ้ามีการจำหน่ายเจ้าของข้อมูล มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้เขาลบทิ้ง นะครับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้เขาลบทิ้ง ถือว่าเป็นการ เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยผิดวัตถุประสงค์เพราะว่าโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อในการกู้เงินหรืออะไรต่างๆเป็นสิทธิ์นะครับแล้วก็ สามารถร้องเรียนมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับอันนี้ มีโทษ ปรับทางปกครองไม่เกินสามล้านบาท
คือวันนี้เนี่ยจากที่เรียก
โอ้โห ครับ
สอง บริษัท อ่า สอง สองแบรนด์เนี่ยทั้ง OPPO แล้วก็ Realme มาคุยกันเนี่ยนะคะ คือเขาก็ทางด้านของนายพระถิตจาง กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท เอ่อ Prosafe Group จำกัดตัวแทนมือถือ OPPO เนี่ยเขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะ คือแอปพลิเคชันสินเชื่อความสุขหรือว่า Fineasy เนี่ยมันถูกติดตั้งมาในเครื่องตั้งแต่โรงงาน
อืม ครับ
ก่อนผ่านการอนุมัติมาตรฐานมือถือจากกสทช.
โอ้
นั่นแปลว่า
คืออันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าผ่านกสทช.หมายถึงว่ากสทช.เนี่ยเอาเครื่อง เอาเครื่องตัวอย่างไปดู
ค่ะ
แล้วก็ไปดูทั้งหมดแล้ว
อืม
แล้วผ่านมาตรฐาน หรือว่าไอ้แอปตัวเนี้ยมันโผล่มาทีหลัง มาโผล่มาตอน ตอนอัปเดตเวอร์ชัน
ค่ะ
เพราะเท่าที่ทางออฟฟิศของเราก็มีเหมือนกันนะครับ รุ่นเนี้ย OPPO เนี่ย คือก่อนหน้าเนี้ยเครื่องที่ได้มาเนี่ยก็คือหลายคนมีใช้รุ่นเดียวกัน
ค่ะ
บางเครื่องเนี่ยไม่มี บางเครื่องนี่มี แต่เข้าใจได้ว่าไอ้ที่มีเนี่ยหมายถึงว่าอัปเดตเวอร์ชัน
อืมค่ะ
แล้วมันก็เข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยไม่มีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือทาง OPPO เนี่ยเขาก็ให้เหตุผลนะว่าที่เขาที่มันมีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การเพิ่มความสะดวกในการใช้งานเกี่ยวกับการแตะจ่ายอัตโนมัติหรือว่า เอ็น เอฟ ซี คือติดมาเนี่ยเพื่อเป็นการยกระดับการใช้งานของมือถือให้สามารถรองรับฟังก์ชันให้มันได้ดีขึ้น แต่ในส่วนของเรื่องสินเชื่อเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าไม่ได้มีการขอใบอนุญาต
อืม
ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลทางดิจิทัลในประเทศไทยจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ผมว่านะตัวแทนที่มาชี้แจงวันนี้เพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่ามีกฎหมายเนี่ยเออ
นะคะ อืม
เท่าที่ฟังนะ
ค่ะ
เออ
ก็เป็นไปได้ก็เลยคิดว่าไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ก็เลยติดตั้งมา
อืม ครับ
คือในส่วนของลูกค้าเก่านะคุณผู้ชมทางบริษัทเนี่ยก็ลบสินเชื่อ อ่า ลบแอปพลิเคชันฟินความสุข อ่า Fineasy เนี่ยออกไปแล้ว ส่วนแอป Fineasy ภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ยก็เดี๋ยวทางบริษัทเขาจะส่งลิงก์ให้ลูกค้าเพื่อให้ลบแอปพลิเคชันได้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถกดลบไปได้เลยหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชัน
อืม
อืม เพราะการอัปเดตเวอร์ชันมันเป็นการเหมือนกับการ รื้อระบบหลังบ้านของโทรศัพท์เครื่องนั้นอืม
อืม งั้นแสดงว่าการส่งลิงก์มาให้ลูกค้าลบแอปพลิเคชันแปลว่าอาจจะต้องล้างข้อมูลไปด้วยถูกต้องไหมคะ
โอ้โหมีส่งลงส่งลิงก์ดิเดี๋ยวไปกันใหญ่นะเออ
นั่นสิคะ เพราะปกติแล้วถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือทั่วไปเนี่ยเราสามารถ กดลบแอปพลิเคชันได้เลยแต่ข้อมูลมันยังค้างอยู่หรือไม่
อืมครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นกระบวนการหลังบ้านนะคะ ส่วนเรื่องเครื่องใหม่จะไม่มีแอปทั้งสองอยู่ในเครื่องแล้ว อ่ะ อ่า ส่วนรุ่นที่วางขายในช็อปเนี่ย
อืม
ตอนนี้ทางบริษัทเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปบริหารจัดการเพื่อไม่ให้มันออกสู่ตลาด เชื่อว่ามันยังต้องมีเครื่องเหลืออยู่ที่มันยังมีแอปพลิเคชันนี้ติดอยู่นะคะ
อืมครับ โอ้โห นั่นหมายความว่า
อืม
OPPO ตอนนี้ก็คือ ขายไม่ได้แล้วนะ
ต้องเก็บเครื่องที่มีแอปพลิเคชันเนี่ยมาก่อน
อ่า คือตอนนี้ที่วางขายอยู่เนี่ยขายไม่ได้แล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าทุกเครื่องไหมที่มีแอปตัวนี้อยู่แต่เข้าใจว่าถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าๆอาจจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆที่มีการอัพเวอร์ชันไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันมีแอปตัวนี้เข้ามาคู่ด้วย
อืม
แล้วใครจะไปนั่งเปิดมาดูมีแอปตัวนี้ไหมอย่างนี้หรอ
ทีนี้ประเด็นคือการส่งลิงก์มาให้ลูกค้าลบเนี่ย
อืม
ใครจะกล้ากดลิงก์คะ
<laughs> ไปกันใหญ่
อ่า
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะครับคล้ายๆกับเนี่ย ไอ้เจ้าแอปตัวเนี้ยก็คือ Fineasy เนี่ยความจริงแล้วนะครับ ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างถูกต้องเนี่ยในประเทศไทยนะครับที่ให้บริการที่มีแอปที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเราใช้ได้เนี่ยมีแค่ สิบเอ็ด รายเท่านั้นแล้วก็ สิบเอ็ด รายนี้ที่ Active หรือว่าที่ให้บริการจริงเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ หก รายนะครับจากการตรวจสอบบนหน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีอย่างเช่น ซี Money Capital อย่างเช่น อีออน
ค่ะ
ธนสินทรัพย์เป็นต้นนะครับก็อย่างเช่นกสิกรเขาก็มีเหมือนกันมีอยุธยา Capital Services เป็นต้นนะครับแล้วก็ของธนาคารไทยพาณิชย์มีเหมือนกันก็จะมีแค่
ค่ะ
หก รายที่ Active อยู่ตอนนี้นะครับ ขณะที่ทางด้านของสคบนะครับพรุ่งนี้เนี่ยทางคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางสคบเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับความจริงเนี่ยมอบหมายมามาสักสองสามวันแล้วนะครับแล้วก็จะให้เรียกผู้ประกอบการโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั้งสองยี่ห้อนี้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ อ่ะ ตอนนี้ใครถือโทรศัพท์ OPPO แล้วก็ Realme อยู่แน่นอนว่าจะต้องมีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูกันบ้างแหละ ว่ามันมีแอปพลิเคชันนี้เด้งขึ้นมาหรือเปล่า
ผมบอกให้เลยครับหลอน
หลอนเลยแล้วถ้าบอกว่าต้องส่งลิงก์เพื่อให้ลูกค้าลบเนี่ย
อืมอืม
ต้องมีวิธีการแจ้งนะคะ
แต่
จะต้องแจ้งกันยังไง
แต่เบื้องต้นเท่าที่ผมฟังมานะครับคนที่เสี่ยงคือคนที่กด
อ่า
กดเข้าไป Active ในแอปตัวนั้นแต่ถ้าไม่กดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่สามารถดึงข้อมูลได้
อืม
ณตอนนี้นะครับอืม
ใช่ค่ะ คือเดี๋ยวมันต้องมีการออกมาชี้แจงว่าแอปนี้มันใช้งานยังไง แต่เชื่อว่าหลายคนที่ถือแอปนี้อยู่น่าจะเคยใช้งานมาบ้างแล้ว
แต่เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ฟังวันนี้แถลงข่าวของกสทช.เนี่ย ผิดไม่รู้กี่กระทงเลย เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องของการบังคับบังคับใช้กฎหมายเนี่ยว่าสำหรับเคสนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ